แต่แต่แต่กำนี้ปอเดาได้ก็เจ้า เตียวหม้อนึ่ง
เตียวหม้อนึ่ง
กำแรกน้องก็ว่าไผ่จะเอาเตียวมาใส่หม้อนึ่งล่าสุดบ่ใจเจ้า สวัสดีเจ้า เกร็ดกำเมืองวันนี้ก็มาปะกับน้องพ่อวันนี้น้องก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับข้าวของเครื่องใจ๊ที่ใจ๊เนี่ยกินในครัวในตูบไฟมาฝากกันเจ้าแต่ว่าน้องไปแอวหาหลานมาได้ยินเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กลูกตูบไฟมาก็ว่าเป็นเสียงไผ่โอ้เป็นเสียงป้าของน้องกำลังสอนหลานน้อยอยู่หลานน้อยเนาะบางกำก็ยังอู้ปะแกว่นเตื่อมาน้องจะมาขยายความหมายให้ฟังกันก่อนนะเจ้ากำแรกตูบไฟที่น้องอู้ไปตอนต้นตะกี้ก็คือที่ใจเนี่ยกินก็ว่าห้องครัวเนี่ยนะเจ้าเผื่อบางคนยังบ่ฮู้น้องก็เลยขออธิบายก่อนเจ้า ก่อนที่จะเข้ากำว่าหม้อขางท่านผู้ชมฮู้กับเจ้าว่ามันแปลว่าจะได อืมกำว่าหม้อขางเนี่ยนะเจ้ามันก็คือคือมันก็คือกระทะกระทะกระทะนั่นเองเจ้า เอาไว้พัดเอาไว้ทอดไข่ต่างๆและก็มีแหมกำที่อุปกรณ์หมู่นี้จะแปลงมาพร้อมๆกันนั่นก็คือปากปาก
ป้า
นะเจ้ากำว่าปากเอาไว้ห้องทัพพีและกับตะหลิว กำเมืองเนี่ยง่ายง่ายนะเจ้ามาต้องแบ่งชนิดของทัพพีห้องสุนๆกันไปเลยปากจบข่าวเจ้าแหมกำแหมกำซาหวดกำนี้คนต่างบ้านกับว่าคนภาคอื่นถ้าจะเดาออกมันก็คืออุปกรณ์ที่เอาไว้หวดข้าวนึ่งนั่นนะเจ้าแต่แต่แต่กำนี้ปอเดาได้ก็เจ้าเตียวหม้อนึ่ง
เตียวหม้อนึ่ง
กำแรกน้องก็ว่าไผ่จะเอาเตียวมาใส่หม้อนึ่งล่าสุดบ่ใจเจ้ามันก็คืออันนี้ ผ้ารอบหม้อนึ่งเจ้าบ้านก็จะเอามาอุดไว้กันไอออกเจ้าคุณผู้ชมเจ้ากำเมืองในตู้ไฟยังมีแหมนักนักแต่ตอนนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนหมดเวลาละเอาไว้ติดหน้าปิกมาพอน้องแหมกำนะเจ้าว่าน้องจะเอากำเมืองกำไหนมาฝากท่านผู้ชมแหมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Chiang Mai News กันนักๆเลยนะเจ้าและถ้าตังบ้านมีกำเมืองเน็ตเน็ตยากๆก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะเจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า